มาเที่ยวทะเลกันเพื่อนๆพาน้องพลอยมา <laughs> พาน้องพลอยมาทานข้าวค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ จ่ายเงินเรียบร้อย อ่า เดินไปที่ทะเลแล้วค่ะ แต่ถ้ามาทานกลางคืนนะเพื่อนๆเขาจะเปิดไฟค่ะ เขาจะเปิดไฟ ตามสะพานอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะสวยงามเลยค่ะ วัน แม่นิว แม่นิว แม่นิวจ้าแม่นิวจ้าอ๋อพอดี แม่ติ๊กมา ทะเลสมุทรสาครก็เลยเออ อยากจะทำ ก็เลยทำคลิปหน่อยค่ะ อืมก็เลยไลฟ์สด ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะเนี่ย ที่ทานข้าวค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยก็เลยออกมาแนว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 ขอบคุณเด้อแนวแนวมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ติ๊ก มีดวงตาไหมเนาะ น้องแนวมาเที่ยวทะเล ก็ <laughs> บอก ก็ก็พอดีนะแม่นิวว่าเออคนเรานะชีวิตนะมันครึ่งชีวิตแล้ว ไม่ใช่ชีวิตซีเรียส ก็ เลย วางแผนชีวิตใหม่เลย ว่าครึ่งชีวิตแล้วจะออกมาเที่ยวจะออกมา ทานข้าวข้างนอกแล้วทีนี้เออ <laughs> ครึ่งชีวิตแล้วคนเราอยู่ไม่ถึงร้อยปีแล้วแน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 วเนี่ยแต่ถ้ามากลางคืนนะสวย ถ้ามากลางคืนเขาจะเปิดไฟค่ะเขาจะเปิดไฟ บนสะพานนี้หมดค่ะ แนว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  แล้วก็ กินบ้างเที่ยวมั่งเออจริงๆนะเออแต่แต่ก่อนก็ไปเหมือนกันแหละแม่นิวแต่ก็ แต่ก่อนก็ไปเหมือนกันแต่ตอนหลังมาคิดว่าแต่มาเที่ยวนี้น้ำไม่เยอะนะแม่นิวไม่ค่อยสวย น้ำทะเลยังไม่ขึ้นมาเที่ยวก่อนโอ้น้ำทะเลขึ้น น้ำทะเลขึ้นตอนเที่ยวก่อนที่แม่ติ๊กลงช็อตนะแถวน้ำขึ้นหมดสวยงามหมดเลยค่ะ สวยงามแล้วเขาจะเปิดไฟอ่ะเขาจะเปิดไฟค่ะ สวยที่นี่ จะมาเย็นๆนะจะมา ทานข้าวประมาณหนึ่งทุ่มน่ะจะออกมาหนึ่งทุ่มเราก็จะออกไปที่อื่นไม่ได้อีกอย่างนี้เออ จะแวะที่อื่นไม่ได้ไงแม่นิว ก็เลยพอมานี่ก็จะเป็นอย่างนี้แต่เที่ยวก่อนมานะโหน้ำนะ ไม่ต้องอยู่กับแม่ติ๊กนานหรอกแม่นิว เพราะแม่นิวเก็บชั่วโมงอยู่ ใครเนาะ น้องวิ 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 แม่ติ๊กบ้านอยู่ใกล้ชายแดน อ๋อ น้องแนว เอ่อ ขอบคุณมากๆนะ เพื่อนในบ้านพี่ยูก็หลายๆ หลายๆท่านนะ เป็นห่วงเป็นใยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เขาเป็นห่วงเป็นใย เขามาพิมพ์หลังบ้านให้นะ มาถามแม่ติ๊กเป็นยังไง บ้านแม่ติ๊กห่าง ห่างจากชายแดนเยอะจ้ะ ก็เลยนึกนะ <chuckles> เนี่ย เขาก็ทำดีนะ แบบคือแม่นิวถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เนาะ ก็ไม่ดึงดูดลูกค้าที่จะมาทานข้าวเนาะ เขาก็จะพอ เอ่อ ทานข้าวเสร็จนะ แล้วก็เขาก็จะทำสะพานนะ เนี่ยแม่นิวเขาจะทำสะพานอย่างงี้นะ เอ่อ แล้วเขาก็ใส่ไฟนะ ใส่ไฟนะ ถึงชายทะเลเลยค่ะ มาเที่ยวนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนพามานะ งี่เง่า บอกว่าไม่อยากมาหรอกกลางคืน นินทา นินทา <laughs> ไม่ ไม่ต้องชำเลือง <laughs> นินทา <chuckles> นินทาคนพามา อืม บอกพามากลางคืน เห็นชายทะเลหน่อย น้ำขึ้น ปกติเที่ยวก่อนมานะแม่นิวน้ำจะขึ้นเต็มสวยเลย นี่น้ำแห้ง ประมาณเย็นกว่านี้มั้งป้า น้ำจึงจะขึ้นใช่ปะ ที่อย่างนี้ทำเป็นยักหน้างึกงึกงึกกวนประสาท <chuckles> แม่นิว แม่นิว <chuckles> นินทาต่อ โอ้จริงๆนะแม่นิวกวนกวนนะ เออ จะไปไหนก็บอก ก็บอกนะ ให้อย่างเมื่อตะกี้นะ ก็ว่านะบอก เออ พอเดี๋ยวนี้พอแก่ตัวมานะ ทำงานก็ไม่อยากจะหยุดนะ ทำ ก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวน้องพลอยนะ เดี๋ยวน้องพลอยเข้ามหาวิทยาลัยนะ จะซื้อรถคันเล็กๆให้น้องพลอยพาไปเที่ยว ฉันไม่ชีวิตใช้ชีวิตซีเรียสแล้วทีนี้ โมโห <laughs> โมโหจริงๆ <laughs> คุณกุหลาบ คุณกุหลาบ เมื่อจะ <laughs> คุณกุหลาบ คุณกุหลาบ โอ้ยก็จะนินทาใคร แม่นิว ก็อยู่สองคนเหมือนแม่นิว ก็นินทาคนที่บ้านนี่แหละ <laughs> จริงๆนะ
ตรงนี้ครีบใช่ไหม ใช่ครีบ เหมือนเหมือนปลาว่ายน้ำอ่ะ
ถ้ามาช่วงกลางคืนหน่อยได้ข่าวอันนั้นบ้างไหมอ๋อคุยกันตลอด น้องแนวคุยคุยกันกับกับน้องอนันต์ตลอด เพราะว่าเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆนะแบบเขาเคยทำงานอยู่ในกรุงเทพสบายเนาะเขาก็เหนื่อยเนาะเนาะน้องแนวเขาเหนื่อยเขาก็จะ ก็คนเรามันก็มีมีเคยอยู่สุขสบายเนาะก็เหนื่อยก็ท้อแล แม่ติ๊กก็จะ พิมพ์บอกเขานะสู้ๆนะอนาเรามาอยู่ที่นี่สุขสบายก็จริงเราไม่มีอนาคต เราอยู่ที่โน่นเราได้แต่เมียเขาก็ขยันนะน้องแนวเมียเขาขยันขยันนะเขาก็เลี้ยงวัว เขามีวัวหลายตัวนะวัวเขามีมีแต่วัวตัวใหญ่ๆแล้วเขาก็ปลูกมันตั้งยี่สิบสามสิบไร่นะ เมียเขาแค่ อะไร
เดี๋ยวไปรอไปรอเดี๋ยวมืด
เดี๋ยวก่อนสิ ไลฟ์สดแป๊บเดียวเออ จ้าเออเนาะน้องแนวเนาะอืมคนไทยเรามีเมตตาหรอกน้องแนว
เดี๋ยวไปปล่อยรถ
จ้าเดินไปก่อนเดินไปรอที่หลังนะพามาดึกๆนะไม่ต้องมาแต่วันอย่างงี้นะไม่ได้เห็นน้ำทะเลขึ้นสวยๆอืม เนี่ยเนี่ยจะฟ้องเพื่อนๆนะจะจะฟ้องเพื่อนๆอยู่ในบ้านพี่ยูนะงี่เง่านะ <laughs> คุณคุณวันนี้คุณวันนี้น้องพลอยสวัสดีสวยๆ <chuckles> หลานสาวหลานสาวดีจ้าแม่ติ๊กจ้าคุณวันขอขึ้นแต่ไม่มี อ่า ธงชาติ แนวแนวสู้ๆเด้อ แนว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 และช่อง ช่องหลักเป็นยังไงมั่งอ่ะยื่นผ่านหรือยัง ยื่นผ่านหรือยังน้องแนว นั่นแน่ มีคือ <chuckles> อ๋อ <chuckles> โอ้แม่นิวถ้าอยู่สองคนเมื่อวานก็โดนอืมเมื่อวานก็โดนเออพอ <chuckles> เมื่อวานนะก็โดนเงียบเลยตอนนี้เอาจริงๆแม่นิวทำไมช่วงกลางคืนสวยงามจริงๆนะสวยงามเลยเราได้เห็นน้ำทะเลขึ้นอันนี้ดูสิน้ำทะเลแห้งน้ำทะเลยังไม่ขึ้นเลย แต่ก็คุณวันคุณวันเดี๋ยวจะลงแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ไม่มีดวงตาเลยอืม กี่นาทีแปดนาทีขออีกสองนาที ขออีกสองนาทีค่ะไม่มีดวงตาเลยค่ะ <chuckles> ไม่มีดวงตาเลย โอ้ยคุณนายโอ้ยคุณนายคุณนายจ๋าขอโทษเด้อว่าจะทักคุณนายอยู่ลืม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 พอเห็นแล้วมัวแต่นินทามัวแต่นินทาคนที่บ้านเลยลืมเลยเลยลืมเลยเออเลยลืมจริงๆค่ะน้องแนวน้องแนวขอบคุณครับ มันไม่มีไม่มีดวงตาไม่มีดวงตาอีกนิดนึง อ้ายธงชาติล้มอีกแล้ว บายบายแม่นิวน้องแนว น้องแนวคุณนายคุณนายฝนจะตกไหมไม่ตกค่ะไม่ตก เอ่อฝนไม่ตกหรอกคุณนายอืม เอ่อน้ำทะเลลงค่ะมาวันนี้น้ำทะเลลงแม่นิวบายบายขอบคุณค่ะแล้วก็อ่าคุณวานขอบคุณค่ะคุณนายจ๋าขอบคุณค่ะคุณนายนะมามาช่วยตลอดคุณนายเอ่อ โอ้แต่คุณนายคุณนายดีใจด้วยพอดีไปดูคลิปนะไม่ได้สังเกตตัวเอสนะเออคุณนายผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครมี เอ่อคุณวันแล้วก็คุณกุหลาบขอบคุณค่ะบายบาย บายบายโอ้ยกดตรงไหนลงเนี่ยโอ้ยหาที่กดไม่เจอ